มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะขึ้นได้ไหมวะเนี่ย
โอ้มาทางลัดเนี่ย มาทางลัด
คนก็ข้ามทางนี้หมาข้ามทางนี้
<laughs> ทางเดียวกันเนี่ย <laughs> เอาดึงมาด้วยไปแกง
ไม่ใช่ปลาจุ่มไปในน้ำ
<laughs> เอาเดี๋ยว
ปลาว่าแล้ว
ปลาเปียกมานะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้นี่มาซื้อปลาลำบากขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โห บ้านเราครับบ้านเรา เดินดีๆเดินดีๆ
ปลาจุ่มน้ำหมดเลย
น้ำตื้นกว่าน้ำตอนนี้ แต่ทางนี้ง่ายกว่า
เห็นไหมใครมาใครมา
โอ้ปลาถุงเบ้อเร่อเลย
เห็นไหม
ปลาเค็มปลาเค็ม
ใครมาใครมา
อันนี้พ่อค้าปลาเค็มนะครับนี่ ข้ามน้ำมาขาย ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง อ๋อมาแล้วมาแล้ว ใครจะสั่งปลาเค็มสั่งได้เลยนะนี่
โอ้โหลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายเลย
มาอย่างว่องไวเลยลุยน้ำมาเลยนี่ครับนี่
ปลาขึ้นมาก่อนครับ
ไม่มีกงล็อก
ปลาวางบนไผ่พี่วางบนไผ่ก่อน
ยื่นของแล้วยื่นของ กลับแล้ว ลุยน้ำกลับอีกแล้ว อันนี้ข้ามมาส่งของนะ ส่งของเสร็จก็ข้ามกลับ